ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับสวัสดี ทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะ วันนี้อากาศก็เป็นใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเมฆก็ยังมีอยู่ตลอดเวลานะ แต่วันนี้เดี๋ยวลุยงาน12ไร่ครับ ลงวิ่งลึกก่อน เพื่อที่ว่าถ้าฝนตกมานี่ วิ่งลึกนี่จะได้เกี่ยวไปก่อนนะเพราะว่าวิ่งดอน น้ำมันไม่ท่วมอยู่แล้ว นะครับการเกี่ยวข้าว จะเป็นลักษณะนี้นะ อยู่กับพรกินรีครับ ข้าวอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันต้องไปถามเจ้าของนานะ ลงมาแล้วไม่รู้ว่าโหลงหรือเปล่านะ ก็วันนี้เกี่ยวอยู่หลังวังมะเดื่อครับ ตำบลท่าล่อ ติดกับทุ่งวังมะเดื่อติดกับทุ่ง ดงเศรษฐีประมาณนั้น นี่ครับ นี่น่าจะเป็นกข41ครับไม่41ก็49น่าจะ41ครับ เป็นนาดำนะ นาจ่าบอมนะ ก็ใกล้จะเกี่ยวได้แล้วนะครับอีกประมาณ 2-3 วัน แต่ค่อนข้างเหลืองแล้วแหละแต่ใบยังเขียว แต่รวงเหลืองแล้วแหละ รวงดีเลยนะครับข้าวจ่าบอมนะ ก็คนแถวบ้านผมนะครับ สวยกันเลยทีเดียวนะ เป็นนาดำนะครับ โอ้โหลมมันอ่ะ นิดนึงนิดนึง ลุงเทนเอาเจ้าช้างมาช่วยเกี่ยวอีกคันครับหน้าฝน ต้องลุมนะ กลัวฝนตกนะครับถ้าว่า เพราะว่าเกี่ยวพื้นนี้12ไร่แล้วก็ไปเกี่ยวต่ออีกนะ ก็ถ้าลุมได้ก็ลุมนะครับ ข้าวอะไรอ่ะ ข้าวอะไร
983 983
983 983อ๋อคราวนี้เจอหลายที่อยู่ครับ983ทำกันเยอะนะ แต่นาแปลงนี้อาจจะข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามีข้าวดีข้าวเด้งเยอะ ก็สำหรับวิ่งนี้ก็หมดแล้ว ไม่ค่อยโหลมเท่าไหร่นะพอดีมัวกินข้าวกัน เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ข้าวก็ได้อยู่ประมาณ1เกวียนครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ลาดอยู่ ไปเลย เลยเอา ขับโดยลุงสายครับ50ยังแจ๋ว ได้ไหมเนี่ย ซ้าย นี่ ลองนี้เลย เนี่ย ทางเงี้ยมันจะไม่ค่อยชันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อ๋อน่าจะไม่เอาแล้ว รอเทข้าวก่อนนะน่าจะรอเทข้าว ดูได้ลุงสายจะขึ้นได้ไหม บางทีปัจจัยหลายๆอย่างด้วยนะการขึ้นท่าขึ้นอะไร บางทีคนเป็นคนไม่เป็นอะไรเงี้ย ก็หลายๆส่วน งานนี้ถึงก็ต้องขุดครับ บันเทิงเลย แต่ว่าเนาะตรงนี้ตรงเมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้แล้วเจ้าของนาเขากลัวเละด้วย มันเกือบจะขึ้นได้แล้วเขาไปผ่อน มันก็ขึ้นไม่ได้แต่อย่างว่าแหละคนขับสไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ โอ้ย เหนื่อยอะเมื่อกี้ช่วยเขาขุด เนี่ยเดี๋ยวก็ขุดตรงนี้มันตื้นด้วยไง ก็พอขุดข้ามไปได้อยู่ เจ้าช้างก็เกี่ยวทางนู้นครับ เดี๋ยวลองดู ขึ้นได้นะครับถ้าขุดอะ สบายๆไม่มีฟรี ใช้รถแท็กปั่นนะครับเนี่ยสภาพนาโล่มอย่างเงี้ย รถแท็กของเจ้าของรถลากข้าวนั่นแหละ เขามีรถแท็กอยู่ อากาศร้อนนะครับวันนี้ เช้าเที่ยงร้อน เย็นฝนตก ก็ ข้าวก็ไม่ค่อยดีเนาะเพิ่งได้ไปประมาณอุ้มกว่าๆนะครับ น่าจะเต็มรถหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าก็หมดไปเยอะแล้วนะ ข้าวแปลงนี้นานแล้วข้าวไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับ มีดีอยู่วิ่งนี้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยแหละ ข้าวก็ไหลดีนะครับพอได้อะไม่ถือว่าดีหรอก แต่ก็น่าได้อยู่ไร่ละ60 ถังมั้ง ที่รีบเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวมาดูสเต็ปพี่ก้องกันบ้างครับสำหรับเจ้าช้างไวไฟ พรกินรีเราก็ไม่ลงมาช่วยเลยนะ เนี่ยตามจริงถ้า เหลือเยอะนะครับเจ้าช้างน่ะ วิ่งเนี้ยค่อนข้างเหลือเยอะๆนะเขาก็ไม่ลงมาช่วยผมก็ไม่แน่ใจ โอ้ยังไงของเขาไม่รู้อ่านเกมไม่ค่อยออก ตามจริงต้องลงมาช่วยกันนะเพราะว่าเทรลเลอร์มันลากคันเดียวไงมันต้องทยอยย้ายอยู่แล้ว ลงมาช่วยๆกันอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะนี่หลายไร่นะครับเนี่ย ลงมาช่วยกันอีกหน่อยแล้วก็ค่อยไปก่อนแล้วก็ได้อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่คนขับด้วยอ่ะ ผมก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันเนี่ยแหละ ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ออกตะเวนถ่ายนะครับคือผมเป็นช่องถ้าใครเข้ามาดูใหม่นะครับผมเป็นช่องที่ ถ่ายเฉพาะรถแถวบ้านนะครับรถแถวบ้านกับรถ ทีมงานเราเองนะ ไม่ได้ถ่ายที่อื่น นี่ครับกระจายฟางสวยๆโดยพี่ก้องครับ เนียนๆครับ สำหรับเจ้าช้างไวไฟ ร้อนมากนะอยากจะได้รถเกี่ยวตู้แอร์สักคันนะครับแม่ ร้อนจริงๆ สงสัยจะต้องรอถูกหวยรางวัลที่1นะครับเมื่อวานก็ไม่ถูก นี่มาดูมุมด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่บางคนอยากเห็นคนถ่ายเดี๋ยวผมจะหันกล้องให้ดู นี่ครับ พอดี เนี่ยต้องใส่ชุดอย่างเงี้ยแหละเพราะว่า ยังไงอะ มันร้อนเนาะอากาศ ร้อนเหลือเกิน พรกินรีลงมาช่วยแล้วครับ นี่มาแล้ว นึกว่าจะไม่ลงมาช่วยซะอีกนะ เห็นมัวเกี่ยวอยู่บิ่งบนนะครับ พี่ก้องก็ผ่ากลางที่เรียบร้อยครับ โอเคถ้าอย่างเงี้ยดีถือว่า ช่วยๆกันนะครับ ตรงไหมเนี่ยพี่ก้อง ชอบแซวกันเล่นนะครับทีมงานผม การผ่ากลาง ไปเนียนๆแล้วนะสำหรับพี่ก้องสเต็ปเขาก็จะประมาณนี้นะครับไม่รีบไม่ร้อน เลี้ยวหัวงานก็ ค่อยๆนะพี่ก้องก็จะไม่ คือเขาจะขับนิ่มๆนะครับ นี่พรมาแล้วเลาะข้างคนามาเลย นี่ก็จะสายลั่นหน่อยๆนะ สายแบบสายลั่นสาย เนี่ยสายลุยนะครับแต่ก็ ลุยไม่ลุยอยู่ที่คนขับนะครับ เกี่ยวแบ่งฝั่งกันเลย ก็ดูการทำงานของรถไปนะครับ ก็อย่าลืมนะอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมอ่านทุกเม้นต์นะครับส่วนมากจะอ่านนะ คือส่วนมากจะอ่าน ส่วนน้อยจะไม่อ่าน โอ้พี่ก้องใกล้จะเต็มแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะเต็มหรือเปล่านะหมดนี่ไม่น่าจะเต็มนะครับ น่าจะพอดีพอดีนะ สำหรับแต่ละคัน รถอู่ฟางจะชอบไปยัดตรงนั้นนะครับ โอ้ยัดเยอะนั่นน่ะ สเต็ปของพรกินรีเขาจะเป็นเครื่อง JO8E ครับ เป็นสเต็ป JO8E เป็นสเต็ปของปั๊มอีตัน23ตัวเดินพรกินรีโม หรือว่า ตัวเดินของ ไฮดัสนะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์ของอีสตันนะครับปั๊มกับอีตัน23ใหม่แกะกล่องนะสำหรับพรกินรีเจ้าช้างนี่ถ้าซื้อใหม่ก็จะเป็นปั๊มอีตัน23ใหม่แกะกล่องเหมือนกันครับ แต่คันนี้จะเป็นในสเต็ปของเครื่อง 6M61 ครับเมื่อปี52แล้วก็ วินหลังก็จะเป็น9ขับ9ตัวมอเตอร์ก็น่าจะเป็นมอเตอร์โค90ครับไม่ใช่มอเตอร์อีตัน นะสเปคคันนี้ก็จะไม่แพงครับไม่แพงเท่า เครื่องฮีโน่นะสำหรับเจ้าช้างในสมัยนั้นก็ อยู่ราวๆประมาณ 2,100,000 ครับ สำหรับเมื่อปี52นะสำหรับเครื่อง 6M61 เนาะไม่ใช่เครื่องฮีโน่ คันนี้ก็น่าอยู่ในราคาประมาณ 2,400,000 นะสำหรับพรกินรี ในปี2559นะ เป็นปั๊มอีตันนะครับ ถือว่า เร็วแรงกันเลยทีเดียวเพราะว่า น้ำหนักตัวรถเขาค่อนข้างที่จะเบานะครับ ก็จะเป็นอันว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ สำหรับนาแปลงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เดินรถเดินรถออกมาเทข้างนอกนะ ไม่รู้ว่าได้กี่เกวียนนะเราเดาไม่ถูกเหมือนกันแต่ได้ไม่เยอะหรอก สีข้าวประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ983ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับร้อนมากเนาะต้องอาศัยตอนจังหวะ เมฆมาบังแดดนะผมก็ออกไปถ่าย นะ ก็ขอบคุณขอบใจคนที่เข้ามาดูคลิปชมคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้จะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไปพี่ก้อง ปิดคลิปแล้ว <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับดี